จะแม่นดอเด็กคือขนมอมยิ้มเนาะเลขเก้าไหม
บ้านนี้ล่าง
เลขเก้าอีหยังเลขเก้าหรืออีหยังอะไรทั้งไตเขียนอีหยังไว้เด่นน่ะ
ใส่อยู่นี่เล่นเก้ายังว่าเออ
โอ้เด่นเก้าโอ้โหไปว่านขนมอมยิ้ม
บ่มาอีหลีบ่เจ็ดว่าสนุกงวดนี่พระเจ้าคือว่าเจ็ดบ่มาเด้อย่ายยิ่งก็บ่ออกมัน
อ๋อมันใจเจ้าของเลยอย่าไปหัวซ่าผู้อื่น
เอาก็จังวานนะคือว่าจังจันเอา
ก็ว่ามันเลขใหญ่ตัวเดียวเก่า
หาลังเทียขอยก็คืดน้ำข้นอยู่ดีอย่าว่าเด้อ
อ่ามันใจเจ้าของกันเฮาไปลังเลน้ำผู้อื่นมันก็บ่ว่าแล้วยายเอ้ยกันกันถือคนโอ้ยเนาะเพิ่นว่าเด้
อืม
มันมันบ่ถือก็สวัสดีครับ คือเก่าน่ะ
สวัสดีท่อก็สอนตัวบักขี้มันว่า
อืม อืมเฮ็ดล่างความเฮ็ดบนนำ
ตัว
อืมอ่าก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพ่อพี่น้องครับ อืมกันสิเงียบเลยมันสิมิดสิมีมันสินั่นความหมาย
มันสินั่นติ
เออ
มันสิบ่นี่
เออแต่มันนั่นแหล้วมันบ่นี่ดิอืมผมก็ว่ามันสินั่นแหล้วเลขงวดนี้ก็ได้ผมก็ว่ามันสินั่นอยู่นั่นล่ะเลขงวดนี้เลขยายนั่งฝันเกี่ยวไหมฝันเกี่ยวยายนั่ง
แม่นบ่
แต่ว่าผมตื่นขึ้นมาโอ้ยญาตินั่นอยู่ได้อเลขยายนั่งวันต่อ
เป็นหยังหั่นนี่ <laughs> กัดกัน
อืม
ไปอันแม่ไปเอาปืนพุ่นดิเนี่ยเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่ต้องมามือนี่ว่าสัน
บาง
FC ข่อยว่าสัน
เออแอดมินแอดมิน
เปล่ามามาอาบน้ำแล้ววัน
แอดมิน
อืม
มาอยู่ดอกว่าสิมาหาอยู่
เปล่ามาอาบน้ำว่าจังไดก็ต้องมาแน่นอนสัน
อืม
เด่นล่าง นี่บนเลิศนี่บน
ครับ
เด่นบน
อืม
อ้าวปากกาข่อย
อืม เลขเก้านะเขียนไม่แน่เด่นเก้านะเขียน
มันเป็นหยัง
เขียนให้มันงามข่อยเลี้ยวไปข่อยว่ามันหัวหวก
ยาย เอาสนะ
เออ
เด่นล่าง
นี่แหม่เลขเก้านี่ไหม
นั่นละก็เก้าอยู่ตัวเล่นเก้าว่าสันอันนี้เล่น อันนี้ล่างนี่
ล่างเด่นหยังบัน
โอ้ยสมุนคุณยายนั่งกัดขากล้อง
เล่นหา
โอ้ล่างเด่นหาเนาะโอ
วิ่ง้ได้เลย ทั้งห้าทั้งเก้า
เก้าบนห้าล่างนี่วิ่งได้เลยวันต่อไป
ไป
เลยนี่อันนี้เนาะ
อืม
ห้าห้าสิบเก้า
ยิงได้เลยพี่น้อง
สมองไวกว่าห้าเจ็ดเก้า
อืม ไม่ก็เครื่องบินครับไร
แมนสิบสาม
เอฟซีห้องสีไล่ตา
เก้า อ้าวได้
ค่ากล้องดินไหลสิว่างพื้นมากับกัดขากล้อง
ลูกน้อยคอยมือเศร้ามาแล้วได้ขึ้นไปหาเอาวัน โอ้ยกูศูนย์เด้ว่าสันนอนหลับก็สิบ่ได้มาน้ำแม่น่ะ
อืมหมายถึงมาหน่อยนะ
อืม เอาซุปไปนอนหลับอยู่จังไหนมาถ้าแม
โอ้ยก็เลี้ยงหลายโพดโพดดอกหมาก็ได้
่วัน โอ้ยล่ะเอ้ยก็ยังว่ามันบ่ได้เดีย
อืม
ง เขามาฝากยังว่าสิคอยเฮ็ดจังไหนสัน
หมากองนี่เล่อยู่ขาดร้อยอยู่เครื่องโตนึงวะนี่แม่หมาก็ได้
เหยียบมันบ่ขาดนะ
เออ
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดศูนย์ห้ามันมามาสิไปใส่หานาตี
มาแท้หาเนาะ
มาตัว นี่เด้อระวังให้ดี
อืม
ตอนนี้เจ็ดเก้าหนึ่ง
เบิ่งไปพ่อแม่พี่น้อง
สามห้า
เบิ่งไปนำเดี๋ยวยายนางสิสรุปให้ฟังบัดสุดท้ายก็สิเอาตัวเด่นออกมา เบิ่งละวันสิเด่นตัวใดวันต่อจับคู่เรียบร้อยแล้วสิเด่นตัวใดก็ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นเบิ่ง
เจ็ดเก้าสี่สองห้า
มันยิงใจเลย
อืม
โอ้ยอิ่มเว้ย
กำลังสิเตรียมหน้ากระดาษละยายบัดนี้เอาไปเขียนไว้หน้าใหม่เด้อเลขซุ่มจับคู่แล้วเด้อ
บ่ละโอ้เออ พี่จับพี่ละวันนี้เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดข้าเจ้าว่ามันเจ็ดพม่ามันน่าสงสัยอยู่แต่ว่าหนึ่งตัวนี้มาแน่นอนหนึ่ง
ครับ ฝันบ่สันฝันเกี่ยวว่าสันหลังจากได้คำนวณออกมาแล้ว
โอ้ยก็ยังว่ามันเฒ่าแล้วมันเศร้าฝันก็ยังว่า
เศร้าฝัน เบิดอายุการฝันตัวนี้
แมน
โอ้ยก็คืออูคืออังแห้งแต่คันเฒ่าบ่ฝันโลดบ่
ก็สิแมนตัวอะไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิยี่สิบสิบนาทียี่สิบนาที
อืม
ล้มตัวลงนอนหลับอย่างเดียวเนาะลม
ช่วงนั่งสมาธิที่นี่หยุดหายใจบ่คุณยายนั่ง
บ่ล่ะ
เอาบ่
อืม
อ้าวบาดนี้ ได้เวลาจับคู่เด่นแล้วที่บาดนี้เนาะ
ห้าหนึ่งเก้า
อ่าจับคู่ออกมาเลย
สี่
มีจักคู่เลขบนมีจักคู่ล่างมีจักคู่ว่าออกมาตัวบาดนี้
หนึ่ง เก้า สองตัวเก้าสิบสี่ให้เจ้าจั่วจั่วไปเลยงวดนี้บ่บ่ต้องเอาหลายตัว
เอาซ้ำนี่เลย
เอาซ้ำนี่
จังสี่ล่ะ FC มัก
โอ้ สมการล่อไฟอยู่งวดนี่เนาะ
แมน
ให้ว่าเลขเลขสามตัวนี่บนนี่มีอยู่สองหาง
แมนเอาเท่านี้ อันเก่าก็ปล่อยไปแล้ว มาเบิ่งแล้วมาอืมเบิ่งแล้วหาหาเก้านี่มันบ่มา
อืม อืม
ท่านเพิ่มไปคือเพิ่มตูสี่เก้าเท่านั้น
โอ้ บนนี่ให้หาหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งเก้า
อืม
ให้ว่าตัวเน้นก็คือหนึ่งเก้าเลยมักเลขวิ่งก็คือวิ่งเก้า
แมนมานี่เด้ออันโตโตเลขสามเลขสองตัวสิให้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ให้เพิ่มมาเลยยายคอยก็สอบมานำอยู่มือนี่
อืม ตี
อืม
ใส่
หนึ่งเก้า
ใส่ถ่ายรถเล่นบ่
เออ
หนึ่งสี่เก้าสี่กลับเอาเด้อ
โอ้อืมอืมเอาเอาให้ว่าเลขสามไอ้เลขสองตัวมีอยู่สามหาง
แม่นนี่
มีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่
เออเพราะว่าขั้นอันขั้นสิเอาหาเก้าเน่ะเบิ่งแล้วมันบ่มีได้หรอก
อืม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 
เต็มกันมาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งแล้วมันบ่มีในในสูตร
เออ มันบ่
ตัวนี้บนนี่มีอยู่สองหาง
แม่นเอาเท่านี้ อันเก่าก็ปล่อยไปแล้ว มาเบิ่งแล้วมาอืมเบิ่งแล้วหาหาเก้านี่มันบ่มาท่านเพิ่มไปคือเพิ่มตูสี่เก้าเท่านั้น
อืม อืม โอ้ บนนี่ให้หาหนึ่งเก้ากับสี่หนึ่งเก้า
อืม
ให้ว่าตัวเน้นก็คือหนึ่งเก้าเลยมักเลขวิ่งก็คือวิ่งเก้า
แม่นมานี่เด้ออันโตโตเลขสามเลขสองตัวสิให้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ให้เพิ่มมาเลยยายคอยก็สอบมานำอยู่มือนี่
อืม ตี
อืม
ใส่
หนึ่งเก้า
ใส่ถ่ายรถเล่นบ่
เออ
หนึ่งสี่เก้าสี่กลับเอาเด้อ
โอ้อืมอืมเอาเอาให้ว่าเลขสามไอ้เลขสองตัวมีอยู่สามหาง
แม่นนี่
มีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่
เออเพราะว่าขั้นอันขั้นสิเอาหาเก้าเน่ะเบิ่งแล้วมันบ่มีได้หรอก
อืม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 
เต็มกันมาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งแล้วมันบ่มีในในสูตร
เออ มันบ่มีในสูตรอันหาเก้ามันบ่มีมีแต่สี่นี่คือเลขประจำวันนี่เลขวันพุธ
อืม อาสรุปเลขบนย่ายนั่งนะครับ สรุปเลยบัดนี้เราสิเขียนเลขล่างให้ เลขบนก็สรุปว่าเลขสามตัวผู้ใดมักสามตัวก็ฟันไปเลยห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้ากันตัดสองตัวก็สิเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่เท่านั้นบัดนี้ล่างบัดนี้ย่าย
มานี่ ล่างล่างสองห้า สามห้าสี่หานี่มักมักแต่ว่าจักสิออกบ่ออก
มักส่วนตัว
เออมันก็จังสั้นล่ะบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนี่
มักส่วนตัว ลูกชายก็ว่าดิเอาตัวนี้ล่างนะ
ล่างให้สี่คู่เนาะ
อืม ตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อเด่นตัวนี้เด้อหลายเด้อ
อ่ะ อืมเรียนบ่
โอ้ เรียนสองห้า
อ่าเลขล่างยายนั่งก็ให้มาสี่คู่ครับ หลังจากที่คำนวณเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ขั้นขั้นตัวนี้ก็คือเก้าหนึ่งเก้านี่เด้อนี่เด้อ
ครับผมหนึ่งเก้าโอ้แต่บนบนเด่นหนึ่งเก้า
แมน
ล่างเด่นสองหา
แมน
ในส่วนเลขล่างก็มีอยู่สี่หางครับพ่อพี่น้องครับ ตัวเด่นก็คือสองหาตัวร่องคือสามหาสี่หาห้าหาไม่มีเลขเป่าความ
มันโค้งสุดท้ายแล้วนะ เขาเรียกเป่าแล้วขั้นเที่ยวเก้าเก้าอยู่พุ่น
อืมบ่ละโอมันโอ
ตะกี้แม่ แม่มากว่าอันมันสิมีเจ็ดเก้าเนาะมันนี่เพิ่นว่าเจ็ดบ่มาว่าซั่นยิ่งก็บ่ออกว่าซั่นตู้เดชแล้วว่า
อืมอืม อืมอืม
มันนี่ได้ตัดเจ็ดเก้าออก ตัดเจ็ดเอาเก้าออกมีเท่านี้เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าเก้าคือตัดออกอย่าว่าออกเด้อหั่น
อืม อืม ครับ เออเอาเอามันก็เฮาได้ยังไงเฮาก็เอาจังซั่นแหละ FC ก็เบิ่งเอา
ตัว ก็เอาง่ายๆแบบนี้ล่ะ
อืม นำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าสิการันตีว่าสิออก100%นี่ล่ะ
แมน
อืมบ่แม่นอรหันต์จักคนเนาะจักสิว่าจั่งใด
โอ้ยกูอัน เอาพัดลมไปเป่า
อืม
เห็นแต่ปากงับงับ
เอามาจากไหนล่ะ
เอาน้องเจ้าอีหยังก่ออีมอีหยังก่ออีมาอยู่เฮียนน่ะ อี
ไผ
อีหยังก่ออีมาอยู่เฮียนน่ะ
พี่น้อยบ่
มอ
โอ้เนี่ยนะ
อืม
ยายม่วนตัวหั่น
เออข่อยก็ลืมจะซื้อแล้วเอี้ยบ่อยู่อืม
ยายม่วนใหญ่ตัวหั่น ใหญ่ตัวหั่น
อ๋อสรุปแล้ว
ได้ทางอื่นมาตัวไรในบ้านมาอืมเลขพวกในได้ตัวไรมือค่ะ
อืมเรียกวงในน่ะ
อืม เป็นแนว
เรียกวงใน
ค่ะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ จากยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มีเลขห้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่นะคะ พี่น้องค่ะสำหรับเลขบน เลขล่างก็จะมีสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าค่ะพี่น้องคะค่ะถ้าพี่น้องท่านใดมากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลาง หรือว่าเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถืกพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ทางช่องก็อยากให้พี่น้องมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ก็ได้นำคลิปมาฝากมาตอนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ